กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีเดียวกันทุกคนเลยนะครับ อยู่พี่ฟูอีกแล้ว วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม LEGO X Fortnite วันนี้เราจะไปลงถ้ำ เพราะว่าเราจะต้องไปตัดไม้ที่ถ้ำเพื่อเอามาครับนู่นครับนี่นะครับ เอาละทุกคน เราไปลงถ้ำกันอุ้ยอาหารชิบหายแล้วโอ้โหโชคดีที่เรายังมี มักฟักทอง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  ฟักทองฟักทองฟักทองวิเรายังมีเนื้อนี้อีกหนึ่งฮะเก็บมา เลยนะครับเนื้อหมาไงล่ะที่เราฆ่ามันเมื่อ EP ที่แล้ว บอกเลยว่าแซ่บๆมาเลยเอาละมีดเราก็มีพร้อม ไปทำข้างหน้าเราเนี่ยแหละเอาละพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปดิครับ เข้าถ้ำโอ้ โหเข้าแบบแหลกๆฮะ บรรยากาศ ไม่น่าไว้ใจเอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ โอ้แหลก เอายังตัดไม้ไม่ได้หรอเฮ้ย อันนี้เรามันขวานระดับพิเศษเราไม่ใช่หรอ โอ้แหลกโอ้โหแหลกแหลกเคียอะไรเนี่ยทำไมมันไม่ได้อ่ะ เฮ้ย ทำไมมันฟันบ่ได้เนี่ยอุ้ยเหลือนี่ต้องฟันไม้หนาว เนี่ยเลยไม้หิมะ ไม้น้ำแข็ง ไม้เป็นไร นี่อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ แมงป่องเหรอแมงป่องเหรอมาดิ คิดว่ากลัว คิดว่าอุ้ยคิดว่ากลัวว้ายโอ้ยแมงป่องคิดว่ากลัวเหรอกินเนื้อแมงป่อง อุ้ย มีกล่องครับทุกคน เก็บมาเลย ไม่รู้ว่าอะไรเก็บมาให้หมด เดี๋ยวไปขออุ้ยเสียงเอียงเสียงอะไรเนี่ย โอเคโอเค ว้าย น่ากลัวจุงเบยแต่เราได้อยู่โว้ นี่ไงฟันโจหลบโจโจโจหลบนี่หลบหลบหลบมาเดมาเด โจหลบนี่หลบโจ จัวจัวไปหนึ่งได้ pickaxe มา2ชิ้นหินนี่มันใหญ่เบิ่มดีแท้ ทุบไปเลยฮะ สบาย ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนเพราะว่าเรามีเนื้อหมาต้มสุกอยู่ไม่ใช่ย่างสุกอยู่ฮะอันนี้ โอ้โห3ตัวเลยเหรอขอกินก่อนได้ไหมเนี่ย นี่เลยบวกเลื่อนมาอีก2ตอนนะฮะ เอาหูเลยโจ๊ะหลบโจ๊ะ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 หลบนี่ไงนี่ไงล่ะเก่งเจ๋งเหรอฮะเก่งเจ๋งเหรอฮะฆ่าหมดอ่ะ ฆ่าให้หมดอ่ะมาดิ นี่ไงว้ายลวงโอ้ยโดนไป1ตอนอุ้ยโอ้โหโอ้โห2 รุม 1อ่ะ2 รุม 1อ่ะครับ โอ้ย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 โอ้โหเฮ้ยทำไมมันเยอะจังอะ เออ เออหลบหลบหลบ เออหลบหลบหลบเออเยอะจังเยอะจังเลยเยอะจังเลยเฮีย เยอะมากเลยว่ะถ้ำนี้มีลม ถ้ำ คุณ นี่ไงเฮ้ย ไม่จบไม่สิ้นเหรอไม่จบไม่สิ้นเหรอไม่จบไม่สิ้นเหรออุ้ยโอ้โห เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะบอกก่อนนะเฮ้ยมีดจะพังแล้ว อุ้ย ไว้ เออ เออ โอ้ยนี่ตีกระเด็นไปที่ตีกระเด็นไปด้านหลังฮะว้ายแมงป่องแมงป่องเหรอแมงป่องเหรอหือหืออะไรอะไร แมงป่องเหรอกินเนื้อแมงป่อง เอ้ยกินเนื้อแมงป่องด้วยแซ่บๆเลยน่ะ โอเค เฮ้ยมันต้องมีของอยู่วะเออมันต้องมีของอยู่วะไหนๆก็ได้มาแล้วแหละ อุ๊ยอันนั้นแน่ มีแอบตรงนี้อย่างนั้นเด้อ บ่ายสิทุบไป เออ โอ้โหมันทุบได้ทีละก้อนนะตรงนี้ ทุบไป ไหนๆก็ได้มาละ ขอเยอะๆหน่อยขอเยอะๆหน่อย วู้เก็บมาสบงสเบียงอะ เก็บมาสบงสเบียงอะเก็บมา โอ้โหบอกเลยว่า pickaxe ได้จาก อันนี้คือเยอะมากฮะจากมอน แต่มันก็พังอะ pickaxe กากแต่ก็ได้อยู่เอาไว้ทุบ โอ้โหมันคืออะไรไม่รู้ครับ <laughs> เอาละ แถวนี้ก็น่าจะสำรวจกัน โอเคแล้วนะ เอาละกลับกันดีกว่าพวกเรา มีหิ่งห้อยด้วยอ้าวชิบหายหิ่งห้อยไม่ว่า กูกลับทาง <laughs> กลับทางไหนครับพี่ โอ้ยยังเช้าอยู่ ฮัลโหล อ๋อทางนี้ ไม่ได้ตัดไม่ได้ฮะทุกคน กลับดีกว่ายู ผมกลับมาแล้วครับ โอ้ย เก๋าเหรออุ้ย นี่ไงต่อย เฮ้ยเพื่อน ซอยแน่ มึงเจอเพื่อนกูจัดการมันเลยเพื่อนเอาดิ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 เพื่อนโหดนะเว้ย อ๋อนี่คือแอคธรรมดาเหรอ โอ้ยที่เราใช้ตัดไม้ก็คือแอคธรรมดาทุกคน <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย นี่เลยเก็บไว้เลยเอาล่ะเราต้องลงไปใหม่ครับเพราะว่าเมื่อกี้เราแอคธรรมดาน่ะไปตัดไม้ในนั้น มันก็เลยเป็นอย่างนั้นไป เอาละโอเค อาหารมา สวย กิน แซ่บๆเอาละทุกคนเราต้องลองลงไปกลับไปในถ้ำใหม่ก่อนละ เพื่อที่จะดูว่า เราสามารถ ตัดไอ้นี้ได้หรือเปล่าเมื่อกี้เหมือนพี่เอา pickaxe axe ไม่ใช่ pickaxe axe ธรรมดาครับไปตัดไม้ตัดรากไม้ข้างในมันก็เลยตัดไม่ได้ฮะอันนี้ลองเอาระดับเขียวไปตัดดูจะตัดได้หรือเปล่า ไปฮะ โอ้ มืดบัวมืดมดโอ้เข้ามาแล้ว เฮ้ยตัดได้แล้วทุกคน ว้าว นี่เลยนี่เลยโอ้โหไม้ใหม่ไม้ใหม่ บอกได้คำเดียวว่าแซมแลมแซมแลม ตัดไม้ในถ้ำแล้วโอ้โหรู้สึก happy มากรู้สึก happy มากโบรู้สึก happy มากโบ ทุบทุบทุบโอ้ยนี่ฮะได้ของใหม่มาเพียบเลยบึมบัมซัมเบ้ เฮ้ย บึมบัมซัมเบ้มาโบ นี่ไงจวบจวบจวบตัดไปตัดเข้าไปตัดเข้าไปตัดเข้าไปเลยตัดเข้าไปแล้ว รู้สึกมีความสุขมันรู้สึกดีจริงนะที่เรา craft ของมา craft ของมาแล้วมันใช้งานได้อย่างเงี้ยมันรู้สึกดีรู้สึกฟินเวอร์ เฮ้ยมันแซมแลมอีหลีเด้อ แซมแลมแซมแลม ไม้ระดับเขียวฮะพี่บอกเลยพี่ตามหาไม้แบบนี้มันนานมาก ไอ้แซมแลมเหรอนี่ไงนี่ไงสบาย เหมือนจะทนทานกว่าเดิมด้วยนะครับ pickaxe อันใหม่ของเรานี่ไงไม่พ้นสายตาไปตัดรากไม้ข้างใน สบายใจ รู้สึกฟินสุดๆไปเลยล่ะ ของใหม่เต็มเป่านะบอกให้เนี่ย ตัดไม้อย่างเดียวครับไม่สนอะไรฮะ เอาดีเอาดีเอาดีแสดงว่าเราเปลี่ยนจากยุคทั่วไปกลายเป็นยุคไม้ขาวแล้วฮะตอนนี้ไง นี่ไงนี่ไงตัดไม้ตรงนี้ได้ก็โอเค ครับ ยาวๆแล้วคนในถ้ำนะ <laughs> ด้วยมีแซมแลมเหรอ มีแต่หูแต่แอคอันนี้คือพังยากมากครับทุกคนแต่ก็คือค้ามาเป็น10 อันแล้วนี้ ดีดีมากเลยแหละฉันชอบจริงๆเลยอ่ะ ไปจัดการมัน โอ้โหคือมันดีมากเลยว่ะชอบว่ะ เอาละน่าจะหมดแล้วล่ะครับท่าน โอ้โหเรามาแบบมาทีไม้เตียนหมดแล้วครับตอนนี้ เอ๊แต่ทำนี้ดีนะมันอยู่ใกล้บ้านเราด้วยฮะ เราก็จะได้แบบ แม่มาขุดแร่เอ้ยแต่ไม้มันจะเกิดเองปะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันกลับบ้านวู้ฮู้ โอ้ยแสบตาผู้อากาศข้างนอกนี่มันช่างสดชื่นจริงๆเลยนะทุกคนนะใช่ไหมสดชื่นมากเลยฮะเดี๋ยวเก็บเบอร์รี่ก่อน แวะเก็บเบอร์รี่ทั้งหน่อยหนึ่ง ครับว้าวเราได้ไม้มาแล้วแหละพวกเราวู้ดีใจนะเดี๋ยวไปดูกันฮะเรา craft อะไรได้บ้างตอนนี้ ไม้ขาว craft pickaxe ขาวได้เย้กระดูก3อุ้ยสบาย หน้าไม้กับอุ้ยมีด เหรอเชี่ยเอาว่ามีดขาวฮะ long sword ฮะโอ้ยแล้วก็หน้าไม้ อีเหี้ยมึงมาเด้ นะเรามาครับโต๊ะทำใยกดตัวไหนบ้างโอ้นี่ไงนี่ไงโต๊ะทอใยเอ้ยไม่ใช่อันนี้โต๊ะทอใย ต้องมีอันนี้5มีไม้5อันนี้10ไม้อู้เคียวมาอู้ได้แล้ว สบายแต่ก็คือเราก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ สร้างบ้าน อันนี้คือของแท้ดิเนี่ย สร้างบ้านเอาโต๊ะ ไม้ เข้าไปฮะอันนี้ บูด50อันนี้บูด50ใช่ไหม ตัดไม้ครับ จวบจวบ จวบ50อัน50ท่อนนะฮะ50ท่อนนี่กำลังดีกำลังดีพอดีเป๊ะเลยกับการสร้างบ้านหนึ่งหลังแต่เราก็ต้องตัดมาเผื่อด้วยนะครับอันนี้ ซึ่งดีมากดีเลิศสแมนแตนโอเคเก็บ เจอเบอร์รี่ก็แวะเก็บหน่อยแล้วกันนะครับสบายสบายวันนี้ โอ้โหชิวชิว นะครับแต่คือมืดแล้วด้วยนะฮะไม่เป็นไรเราน่าจะไหวอยู่กับพวกซอมบี้ กระโปก กะโหลกกะลาน่ะ พวกซอมบี้พวกนี้มันกะโหลกกะลาปลากระป๋องอย่าไปกลัวมันทุกคน โดนเราฟันจึกสองจึกก็ซีหม่องเท่งแล้วเนี่ย เฮ้ยมาไงเนี่ยเอาติดเหรอติดเหรอติดอะไร <laughs> เหมือนแมงมุมจะมากัดเราแต่มันติดนะฮะติดไม้ โอ้อันนี้เหลือตอไว้มันจะเกิดบอกว่าทุกคนน่าจะเกิดเนาะ อุ้ยแต่คือเราโหดมากเลยทุกคนนะ โอ้ ขวานก็เอาเด้ เฮ้ยจ้าปั๊บ โป๊ะโป๊ะไอ้จ้าปั๊บปั๊บ โป๊ะไอ้จ้ามือฮือปุ๊บโป๊ะนี่ม้วนหลัง ม้วนม้วนมอดมวยมวยไทยบล่าไอ้หนุ่มโอเคตัดไม้ต่ออู้คือ pickaxe เราแบบ คือมันสุดยอดที่สุดอะ ระดับขาวนี่คือแบบโอ้โหของแท้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนั้นแน่มาเด้มาเด้มาเด้ pickaxe เก่าเหรอ ต่อไปอุ๊ยใช้มีดให้มันพังๆไปก็ได้นะ ต่อไปเราน่าจะมีดเราก็จะเป็นระดับขาวแล้วฮะก็คือระดับดีกว่านี้ขั้นหนึ่งเราน่าจะไม่ได้ใช้แล้วแหละ ระดับไม้เนี่ยมันกากไงฮะ อนาคตเราเนี่ยมันช่างรุ่งเรืองจริงๆเลยฟูเอ้ยสุดยอดว่ะอุ๊ย อุ๊ยหมาเฮ้ยหมา โอ้โหหมาเห่าหมาเห่าเหรอครับสวบเหรอสวบโอ้ยโอ้โหหมาเห่ามันสวบว่ะทุกคนโอ้ย นี่ไงเจอซอมบี้อะไร <laughs> เยี่ยหมาเจอซอมบี้ลุม โอเคได้อยู่ฮะสบายสบายมีอะไร อุ้ยพังโอ้โหแล้วดูค้ามา อันนึงนี่กว่าจะพังแล้วทุกคนนะเพิ่งพังไปฮะเมื่อกี้นี้ทั้งใช้ฟันทั้งใช้ตัดไม้ แต่ถ้าเราใช้แบบประโยชน์มันดีๆมันใช้ได้นานนะหนึ่งอันอู้ฟักทองฮะของเทพเอ้ยของเทพของแซ่บ โอ้ยโอ้โหกิ้งไม่ทันนะทุกคนไม่เป็นไร ฟักทองเนี่ยมันของแซ่บนะด็อกเตอร์ มาเพลินไงอุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรมันระเบิดตุ้มตรงนั้นน่ะตรงบ้านเราเมื่อกี้บ้านเรามีอะไรระเบิดตุ้มก็ไม่รู้ทุกคนโอ้ย โอ้ยโอ้โหเอาใหญ่เลยนะ โอ้กลับมาแล้วครับทุกคนบ้านของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน โอเค แล้วเราก็น่าจะสร้างเป็น เขาเรียกว่าโรงงานผลิตไหม พี่ว่าตรงนี้น่าจะดูดีเลยแหละ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้ สบายมา สร้างบ้านสบายสบายมันต้องมีปิดโอ้แล้วเรียบร้อยฮะ ว้าว ก็คืออันนี้คือห้องถักไหมของเรานะทุกคน ดีป่ะดีสิ หรือว่าจะตั้งไว้ข้างนอกดีอะข้างนอกก็ได้มั้งเนาะ ประมาณตรงนี้ก็ได้มั้งครับ พี่ว่านะดูดีอยู่นะเฮ้ยหรือว่าตั้งไว้ตรงในนี้ดีวะ แล้วก็วาง2เครื่องเอ้ยแต่ถ้าจะวาง2เครื่องควรตั้งไว้ข้างนอกนะเว้ย <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่ไงแล้วก็อีกเครื่องหนึ่งมาฮะ ตั้งไว้ประมาณนี้ นี่ไง2เครื่องเลย โอเคแล้วเราก็ ครับกล่องนะฮะครับกล่อง นี่ไง กล่องวัตถุดิบฮะวัตถุดิบ นี่พวกเส้นไหมพวกเส้นใยอะไรก็ครับแล้วก็ไว้นี่เป็นไงโอ้โหคือแบบ จีเนียส โอ้ลืมไปเลยวิอะไรอ่ะ เสียงอะไร โว้ว ไปดูตามไปฮะ ตามไปครับ ของดีแน่นอน ผมมาแล้วครับพี่ โอ้จะพาเราไปไหนครับเนี่ยไปไกลเปล่า คุณพูดแสง คือภาพสวยมาก แต่ถ้าคอมพี่แรงกว่านี้น่าจะปรับสุดได้ดีกว่านี้ฮะ คือคอมกูกากครับตอนนี้เฮ้ย โอ้โห มาเจอต่อมาดิ มาดิอุ้ยจะหลบฮะมาเจอต่ออีกแล้วมาเจอต่ออุ้ยอุ้ยหลบอุ้ยหลบโอ้โหโอ้โห เชี่ยจะตายกูเนี่ยจะตายแล้วกูเนี่ย โอ้โหครับระเบิดได้ด้วย เปิดกล่องโอ้โห ของดีของแท้เฮ้ยแต่เราคับเกาะได้แล้วนะที่จริงแล้วน่ะเราไปคับเกาะใส่ตัวละครเราดีกว่าฮะ ใช่ไหมอาบังใช่แล้วเอาล่ะเราขับเกาะเราได้แล้วทุกคนไป โอ้นี่ไงยังไม่ใส่ใส่เลย นี่บวกเลือดบวกเลือดของแท้นะ มาเลย อาวุธใหม่ของเรากระดูกฮะโอ้กระดูกเยอะกระดูกเยอะไม่ต้องเป็นห่วงเลย กระดูกเราอื้อฟื้ออื้อฟื้อ นี่เลย pickaxe pickaxe ระดับขาว1อัน2อันได้เปล่า2อันโอ้โห แซมแลม นี่เลย อุ้ยมีดยาวมา1อัน2อันโอ้โหบอกได้คำเดียวว่าแซมแลมเอาละโอเค วู้ เตรียมพร้อมโอ้ย เตรียมพร้อมของ EP ต่อไปทุกคนเราน่าจะลงถ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปขุดแร่นะครับ อันนี้พี่ว่า work แน่นอนนะฮะเอาละสมควรเก็บเวลาแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยถ้าเกิดชอบซีรีส์แบบนี้นะฮะเอาไปเจอกันวันอังคารหน้าอังคารนี้ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบายไป